แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ Dark Horizon นะครับผมและคุณเลนซิฟซีมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ20เราพอแล้วหมด 1 2 4 บิลีฟอีกแล้ว
พระเจ้าช่วย
เปลี่ยน3
เดี๋ยวนะกูโจขึ้นมา6ใบแล้วเมื่อกี้กูเบลอร์
ไม่รู้
เป็นโปรโมชั่น
1 2 3
ตัวนี้ใส่กี่ใบนะ
4ดิ
อ๋อคิดว่าใส่2ใบ
เดี๋ยวกล่องเดียวเหรอ
ไม่ shop โปรโมชั่นหรือ shop ก็ได้ก็คือ ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งของร้านป่ะ ที่ตั้งร้านคือลิงก์คลิกเข้าไปลิงก์เข้าไปที่ตั้งร้านไปอยู่เมกาพลาซ่า
เริ่มนะ
location blah blah อะไรอย่างเงี้ย
จบ
สามช่องเลยน่าจะสวยกว่า
เมื่อกี้เราไปเลยลูก
6,000ด้วย
เอ้ย6,000เหรอ บ้าน่ะมา
เข้า ทิ้งพลัง
ไอเกียร์แล้วเจอพอ 6,000 กูนี้
เดี๋ยวเราทำเป็นรูปอันนี้ ก็ได้ว่า
รับหมดเลยแบบเนี้ย
รับทุกเม็ด
เออ
มันต้องไม่ใช่รูปบอก
ฉัน
มันต้องเป็นรูปอะไรสักอย่างที่มันเป็น
ยอมรับให้ได้
อ่าใช่ทำเป็นแบบเนี้ยแต่เขียนว่าอะไรกันเดี๋ยวถ้าเกิดทำรูปไม่เป็นเดี๋ยวฝากให้เกิดดูก็ได้เผื่อนาย
9,000 9,000 skill ความ1บาท1
อืม
เนี่ย
เข้าดิ
เช็ค ตอนนี้ตีเวฟ3ขึ้นไปบวกเป็น12 12 7 19ยืน 6,000 ด้วยนะ
เออ
น่าเกลียดดีไหม TD มันมีเลยมันมีตัว 6,000 มาไง
ก็คิดว่ายืน6,000ก็เลยลงไป
ยิงได้แต่แถวนั้น
ทำไม ไม่ช่ำแบบวันที่ดาร์กเลยว่าได้ดาร์กสไลเดอร์นะ
เอ้ยไม่บวกพลังนี่หว่า
ไม่บวกหมื่นเดียวขอ5,000มา
ปล่อยดิ
โคตรแรง
เข้าเลย ไม่มีอะไร แตนดอ
จะกันได้ไหม
จะกันได้ไหมกันได้หรือเปล่า 19 สกิลเขาหนึ่ง มันเขาเลยปะวะ
คือ
เขาหนึ่งสแตน 19
ตอนแรก ผมมีมิลเลนเนียมอยู่มือแต่ว่าคิดอยู่ว่า
คลิกมา
จะนั่นไหมเพราะว่าสุดท้ายมิลเลนเนียมมันจะกลับใต้กล่อง
19
พลัง
เป็น20,000
มันคือมันเตะตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งเลยนะเข้าใต้กอง
ตีคว่ำ22
มันเวล3โง่ๆกับเวล4ตัวหนึ่ง ก็เลยว่า ไม่น่าโหเท่าไหร่
เช็ค19จบจบจบตีไม่เข้า19เท่ากัน
ก็คิดว่าถ้าผม อีโวอย่างนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้ตีแต่ว่าผมเตะ blocker ทิ้ง
กิฟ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 
เริ่มมีคลิปนะ
ไบโอฟรีมีแต่ว่า คือผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมก็เสียตัวสามเวล5ทิ้งอะเวล6ตัวนั้นทิ้งอะ
ก็บวก
ก็เลยแบบเพราะว่าผมไม่มีเวล5บนผมมีเวล4บนมือแล้วไง
ก็จั่ว วัดดิ
เอ้าโอ้เสียใจอ่ะทำลายเอาคอร์ส
โอ้โหสมควรอ่ะ
ครับ
ตัวอย่าง
ถ้าไม่โดนทิ้งก็คือโดนฟาดเละไปแล้วเมื่อกี้ โดนไป3 รอบ
คือผมหยุดคิดเนี่ย ตอนนั้นคือแบบ ลืมดูว่าตัวเองอ่ะถ้าพี่ลงมาอีก
ภารกิจเติมมือ
จั่ว
บวก3,000บวก3,000
ใครบวกอะไรล่ะ
ได้ไงสควอตอะ
คือตอนแรกผมนึกว่าจะไปตีให้มันตายไง
ครบแล้ว 4ใบ
แปดไป
แวนเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
โดนดูมอนตีเงี้ยโดนแบบเปิดมาดูมอนเงี้ยแต่มันไม่
22 27
ให้บวกหมื่นปะเนี่ย อันนี้บวกหมื่น
เออ
ธรรมดามาก
เข้าเลย
ฮิวฮิวฮิว
หิวอ่ะหิวอ่ะ
รอดว่ะ
เกือบมอง
เออ
ไม่มีอะไรหนึ่ง คีพลัง
นะฮะ 30,000 40,000 50,000 58,000 58,000บวก3,000 61,000
โอ้พี่4,000น่ะ เนี่ยปั้น
กูจะเอายังไงดีอะชีวิต
ขี้โม้นี่หว่า
ไม่โลภไม่โลภไม่โลภ
แต่ว่า
แตน
แต่คราวนี้ผมดูแล้วแบบใจเสียเลย
ดอ
บล็อกเกอร์สองบล็อกเกอร์สองใบติดกันกับเวล5สองใบติดกัน ไม่มีเกมการ์ดไหนที่
19แวน
มอนสำหรับผม
เออ
โดน19มันไม่ต้องตีแวนอย่างเดียววะ อ๋อไม่16 16ต้องตีแวนการ์ด
สำหรับผมผมรู้สึกตัวเองไม่สมบูรณ์เลย
เฮ้ยตีอะไรก็ได้นี่หว่าเมื่อโจมตี ตีข้างแม่ง
ว่าอะไรสัตว์
skill ก่อน skill ก่อน
ตัวเองไม่สมบูรณ์เลย
บวกหมื่น22
แย่มาก
คีพลัง
อย่างเหี้ยเลย
ฮิว
ไอ้สัตว์ เท่าไหร่
แป๊บนึงอันนี้ 19
ๆเล่นกับพี่ ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
19 29 39 39โทบัส1 39เป็น47แวน
47 20,000
23
23ก็เท่าไหร่
25,000
25
อือฮึจบจบจบ ไม่ได้ทิกนะมึงตาย
หยุดแล้วไอ้เหี้ย พอ
อืม
ไปเลย
เออยิงอีกแล้วมึงเป็นอะไรกับ Excel เนี่ย เกลียดมันเกลียดอะไรกันมาแต่ชาติปางก่อนไง
ไอ้เหี้ยกูยืนบวกหมื่นไอ้สัตว์ใครจะไปปล่อยวะ
เนี่ยโดนเหมือนกูเลยมังกรรัวๆ
ไป18
ชีวิตไม่มีอะไรแล้ว
หมื่น
ตี Vanguard
ไม่อยากพูดถึงอันนี้เลยว่ะ โอ้
ไม่ข้างด้วยนะ
เท่าไหร่นะ21 32 2ได้
โอ้โห โอ้โห มาเป็นคู่เหี้ยไม่มีบาสแล้ว 30,000 38
แวนเนาะปล่อย ตัวเล่นกูสแตนดอ กูอีกตัวเอ้า19แวน19
19 19ของหมื่นไม่ใช่เหรอ
19ขอหมื่น19เหมือนกัน ไปหมื่นหนึ่ง ตีเขาได้บาสหนึ่งจับลุก22
22 33
สองได้22 2ได้
อืม
ฟอนต์
อย่างเยี่ยม
เข้าจั่ว
ไป
<laughs>